ต้มก่อนครับเนี่ยต้มเสร็จแล้วก็ ก็เอาน้ำดินน้ำออกนะครับหลังจากต้มเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะเอาไปไปยำนะครับ เราต้องเอามาหมกไฟให้มันแห้งก่อนนะครับ หลังจากต้มเสร็จแล้ว นี่คือสูตรของคนชาลี channel นะครับ มาหมกไฟให้แห้งก่อนนะครับผม นี่นะครับผมมาพันนี้นะครับ แล้วเราก็มากรีดนะครับ กรีด กรีดแบบนี้เลย เปิดนะครับ หลังจากที่เราย่างแล้วนะครับ ไม่คมเลย นี่นะครับ จะแข็งนะคิดนะครับ แข็งนะตรงนี้ อืม อืม นี่นะครับ พอนี้มันจะเปิดออกมาแบบนี้นะ แล้วเราสังเกตตรงนี้นะครับ เส้นเมาของมัน ตอนนี้นะครับ เราก็เอานี้เคี่ยวออกมาเลยครับ มันจะเป็นติ่งอยู่นะครับ ติ่งประมาณนี้นะครับ อ่า เคี่ยวติ่งนี้ออกมานะครับ นี่ครับ ติ่งนี้เลยครับ นี่มันเป็นติ่งอยู่ตรงกลางนี่ครับ เอาออกให้หมดเลย อ่า เนี่ยมันจะเป็นยาวๆนี่ นี่เราก็ตัดออกเลยครับ โอเค นี่ครับ ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ เราก็ทิ้งไว้เลย ที่เหลือเราก็เอากินได้หมดเลยกับทั้งนั้นเลยครับ ที่เราย่างก็พอให้มันแห้งนะครับ นี่คืออย่างย่างไม่นู่เท่าได้นะ โอเคครับ เราจะใช้วิธีการคูดนะครับ ของเรามันเราไม่ยำไส้ไหนนี่นะครับ เราจะคูด คูดใส่กะละมังนะครับ นี่นะครับ เราจะคูดใส่กะละมัง ประมาณนี้เลยครับห้างช้อน แมงดานี่ก็เป็นแมงดาทะเลทาซาร่านะครับ บ้านเราเอง ทาซาร่านครศรีธรรมราช อันนี้คือมันมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอยัดไปคูดกันก่อนนะครับ ยังอีกหลายตัวเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็เราก็คูดเสร็จแล้วนะครับจะได้มาเป็นแบบนี้เลย อันนี้เราก็มีมะม่วง แล้วก็มีเครื่องปรุงของเรานะครับ ครับเราเราไปอยู่ตอนยำกันเลยครับผม เรามายำกันเลยครับ อันนี้เราก็ใส่มะม่วงลงไปนะครับ รู้สึกว่ามะม่วงจะเยอะไปแล้ววันนี้ ตอนแรกนึกว่ามะม่วงจะบะดอย แล้วเราก็ปรุงน้ำยำข้างในเลยนะครับ ตามมาด้วยน้ำตาลทราย แล้วเราก็ตามมาด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับ เพราะมันมีความเค็มอยู่แล้วนะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลา นะครับ ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสูตรยำซีฟู้ดนะครับ จะออกแนวแนวซีฟู้ด แล้วก็ตามมาด้วยหัวหอม แล้วก็พริกนะครับ หรือดีปี้นะครับใส่ตามใจชอบเลย โอเค เดี๋ยวเรามายำลองชิมดูกันก่อนนะครับ เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็คนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะได้ประมาณนี้เลยนะครับม้วนๆหอมหอมเลยครับ เราลองชิมดูก่อนนะครับ นะ โอเค ตอนนี้รสชาติก็โอเคแล้วนะครับ ตามมาด้วยมะมะม่วงมันเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มซีฟู้ดกินของมะนาวเล็กน้อยนะครับ โอเค เพื่อชูรสชาตินะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป หน้าตาน่ากินมากเลยครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไปชิมกันเลยครับผม ไปครับ นี่นะครับชิมกันนะครับ ตักไปเลยอันนี้นะ ชิมกันเลยครับ นะครับไปชิมกันเลยครับ ไป ด้วยมาเลยครับ ต้องยำนะครับ
เดี๋ยวนะโฟกัส
ยำยำยำ นึกถึงพี่โอ้ยเลยนี่พี่โอ้ยไม่ได้มาเลย อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาเปลี่ยนทางนี้ว่ากดไลค์กดแชร์กด ชายเล channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะครับอยู่กันที่บ้านพี่อ้อยนะครับรอให้พี่อ้อยชิม อ่า
จิ้มกามใหญ่แล้วก็กองร้อย
วันนี้พี่อ้อยติดงานนะไม่ได้ไปยำ
อืม
เรามาปาไม้ชิมถึงบ้านเลย
อืม ห้าสินยักษ์แมงดา
แมงด้านะ
อืม แต่แมงดาตัววันไม่มีใครมีอ่ะ
บันเพื่อ
อืม
แมงด้าติดโควิดไปแล้ว
นั่นนะ อืม
มาพลาดเลย
อืม ไม่
ไม่ได้
ไม่ถึงบอกหรอก
เออไม่มีหัวครกนะเออคาด
อืม
คาดไอ้นั่นเม็ดม่วงเม็ดม่วงที่มาพาด
อืม
หัวครก
อืม กินก่อน
อืม โอเค พาน
เออ
กดไลค์